สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ช่องตองพรพรหมรายงานครับ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วครับขณะนี้ ใช้เงินในบัตรได้แล้วครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเล่าว่าเงินอะไรเข้าบ้าง ขอรายงานพิเศษก่อนนะครับ วงเงิน เพิ่มห้าร้อยบาทเพิ่มกำลังซื้อเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รัฐบาล อนุมัติแล้วนั้นนะครับ มีกำหนดโอนเข้าบัตร ห้าร้อยให้รูดสินค้านะครับ สิบห้าตุลาคมหกสามครับ ห้าร้อยครั้งที่หนึ่ง แล้วก็เดือนต่อไปก็เข้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามเข้าพร้อมกับวงเงินรูดสินค้าปกตินะครับ ห้าร้อยเข้าวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลยนะครับ แล้วก็ห้าร้อย พิเศษนี้เข้าอีกวันที่หนึ่งธันวาคมหกสาม นี่ก็คือกำหนดการโอนเงิน เพิ่มกำลังซื้อห้าร้อย สามครั้งที่รัฐบาลอนุมัติแล้วนะครับ ทีนี้มาดูครับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วตั้งแต่ วันที่หนึ่งตุลาคมหกทุ่มครับมาดูครับเงินอะไรเข้า หกทุ่มนี่เงินเข้าไปแล้วนะครับเช็คแล้วนะ ก็มีวงเงินรูดสินค้าสองร้อย สามร้อยใครได้วงเงินเท่าไหร่ใครเคยได้เท่าไหร่ ตอนนี้รูดสินค้าได้แล้วนะครับ แล้วก็ค่ารถห้าร้อยก็รูดได้แล้วใครนั่งรถใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง คือตอนนี้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่าแก๊สสี่สิบห้าบาทต่อสามเดือน นะครับ เข้าแล้วนะครับ นี่ก็คือเงินที่เข้าแล้วใช้ได้เลยเดี๋ยวนี้ ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะครับเงินเข้าตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเลยก็คือหกทุ่ม ของวันที่สามสิบกันยายนหรือนับเป็นวันที่หนึ่งตุลา ก็คือหกทุ่มของวันที่สามสิบกันยาครับ วงเงินเหล่านี้สามารถใช้ได้แล้ว ขณะนี้เลยนะครับ ขณะนี้ก็ประมาณตีหนึ่งนะ กลางดึกนะครับนับเป็นวันที่หนึ่งตุลาคมไปแล้วนะครับ มาดูครับรายการต่อไปที่จะเข้าในเดือนตุลาคม วันที่สิบห้าตุลาคมครับวงเงินรูดสินค้าห้าร้อยบาทเพิ่มกำลังซื้อนะครับ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับแล้วก็วงเงินนี้ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนตุลาหากใช้ไม่หมดวันสิ้นเดือนเขาจะตัดยอดทิ้งนะครับ ก็ตามนี้นะครับจริงๆแล้ววันที่สิบห้าตุลายังมีวงเงิน คืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ วงเงินยอดจับจ่ายใช้สอยของเดือนก่อนโน้นมาได้คืนสิบห้าตุลาแต่ว่า ไม่มีใครได้เราจึงไม่พูดครับ เพราะว่าคนที่จะได้คืนก็คือคนที่เติมเงินตัวเองเข้าไปในบัตรและไปซื้อสินค้าที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มและไปซื้อร้านค้าที่ ผ่านเครื่องรูดที่แยกภาษีได้ด้วยโอ้มันยากเหลือเกินที่จะได้เลยไม่พูดนะครับแต่ว่าที่จะได้ แน่นอนสิบห้าตุลาก็คือวงเงินรูดสินค้าเพิ่มกำลังซื้อได้สิบห้าตุลาครับ แล้วก็ได้วันที่ สิบแปด ตุลาคม หกสาม อีกก็คือเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินร้อย เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบกดเป็นเงินสดได้ครับเงินเงินนี้ก็ได้วันที่ สิบแปด ตุลาวันที่ สิบแปด ตุลานี้จะได้เงินคืนรอบบินเดือนสิงหานะครับ หมายถึงเราไปจ่ายค่าไฟในในเดือนสิงหาบินของเดือนสิงหา จะมาได้คืนใน สิบแปด ตุลานะครับส่วนใครที่เพิ่งจ่ายค่าไฟไป เดือนปลายเดือนกันยานะครับเพิ่งไปจ่ายค่าไฟ นะครับ ถ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบและน้ำประปาไม่เกินร้อยจ่ายไปแล้วในรอบบินของเดือนกันยาจะไปได้คืน สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ การจ่ายคืนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เล่าให้ฟังในรายละเอียดหลายเรื่องนะครับ วันที่ สิบห้านี่ยังไม่เข้านะครับจะเข้านะครับสิบแปดนี่เงินก็ยังไม่เข้าแต่จะเข้า ส่วน วงเงินไหนที่เข้าวันที่หนึ่งตุลาเข้าแล้วนะครับ รายงานให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ